สวัสดีทุกคนนะฮะ วันนี้เรามาอัปเดตสต็อกกันวันเสาร์ครับ วันนี้อยู่ผมแชมป์สามร้อยรับหน้าที่ในการไลฟ์ Facebook ครับ แปลกหน้าแปลกตาไหมครับ ตัดเล็บตีนใหม่ฮะหยอกหยอกตัดเล็บเท้าใหม่ เอ้ยไม่ใช่ตัดผมใหม่ครับ Your boy ที เจ ไรเฮียนะฮะ อ่ะเข้ามาแล้วขอคนละหนึ่งแชร์แล้วกันเป็นกำลังใจให้เราหน่อยนะฮะ เข้ามาแล้ว สี่สิบ กว่าท่าน คนละหนึ่งแชร์เป็นกำลังใจให้น้องชายคนนี้ด้วยนะจ๊ะ นะฮะ เข้ามาแล้วขอคนละหนึ่งแชร์ครับ เข้ามาแล้วขอคนละหนึ่งแชร์เป็นกำลังใจให้กับเราด้วย เราจะได้อัปเดตสต็อกไปพร้อมๆกันนะฮะว่าการไลฟ์ Facebook ครั้งนี้จะทำให้เกิดการยอดขายหรือไม่ อันนี้เราจะไปอยู่ใน Relive ของไลฟ์ Facebook ของในช่วงของ YouTube ด้วยนะฮะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะฮะ มาเลยฮะ อ่า คอมเมนต์กันหน่อยได้ไหมใครเข้ามาแล้วขอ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 คนละคอมเมนต์แล้วฮะ เข้ามา เข้ามาแล้วขอ ขอคนละหนึ่งคอมเมนต์ครับ นะฮะ สวัสดีคุณ คุณแบงค์ฮะ สวัสดีคุณแบงค์ด้วยนะฮะ นางงาม นางนางงามปลาหมึกนะฮะ อ่ะ เข้ามาแล้วขอคนละหนึ่งแชร์ฮะ สวัสดีทุกท่านครับ วันนี้อยู่ผมแชมป์สามร้อยรับหน้าที่ในการไลฟ์ Facebook ในวันเสาร์วันนี้ครับ วันนี้เราจะอัปเดตสต็อกไปกับ สามร้อย Garagelife Showroom ครับ ว่ามีรถอะไรเข้าใหม่บ้างตามสไตล์ สามร้อย Garage นะครับ อ่ะ เรามาดูในส่วนของคันแรกครับ เพิ่งเข้ามาใหม่ครับ Mercedes-Benz เอส แอล เค ครับ คันนี้เดิมบางนามบวกไม่ต้องบอกนะครับว่ามันเดิมขนาดไหน เพราะว่าผมเองยังดีใจที่ได้รถแบบนี้มาขายครับ รถคันนี้มีความเดิม original เดิมจากโรงงาน ล้อแม็กเป็น เอ เอ็ม จี สเปคตรงรุ่นของ Mercedes-Benz เอส แอล เค ครับ รถคันนี้นะฮะ ภายในดำ รถวิทยุเดิม รถแม่งเดิมทั้งคันอ่ะ เดิมบางนางบวชครับ ทุกอย่างใหม่กิฟนะครับ ท่อเสียออกสี่ข้าง เอ้ยออกสองข้างสี่ท่อเป็น เอ เอ็ม จี ครับ อ่า คันนี้สภาพสวยระสนนราคาที่เราเปิดแบบเร็วๆเลย แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท จากไฟแนนซ์ เจ็ดแสนห้าหมื่นฮะ อยู่ที่เครดิตของลูกค้าครับ เป็นรถที่น่าสะสมผมการันตีซื้อคืนครับ ภายใน สอง ปีผมซื้อคืนหัก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ผมการันตีซื้อคืนเลยเท่ากับคุณขาดทุนประมาณ สี่แสนกว่าบาท เท่ากับปีละแสนกว่าบาท คือมันก็โอเคนะ ปีละ สองแสน ไม่สี่แสนกว่าบาท ปีละ สองแสน ผมว่ามันโอเค ให้ สาม ปีแล้วการันตีซื้อคืน สาม ปีหัก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เอาดิ โคตรคุ้มอ่ะ คือไม่มีรถอะไรที่ขาดทุนน้อยเท่านี้แล้วเฮิบ
บอกเลยว่าได้คืนเกือบเกินครึ่งอ่ะ
ผมบอกเลยว่าไม่ขาดทุนหรอกถึงเวลาตอนนั้นแม่งก็ขายเท่านี้เพราะ อาร์ หนึ่งเจ็ดศูนย์ แม่งขาย หกแสนเฮียตอนนี้ราคาโคตรสูงครับ ด่วนนะฮะ มีคันเดียวเท่านั้น ตอนนั้นมีลูกค้าถามมาเยอะมาก ด่วนมีคันเดียวเท่านั้น มีคันเดียวเท่านั้นนะฮะ มีคันเดียวเท่านั้น อ่ะ ต่อไป จี แอล อี สามห้าศูนย์ ดี เอ เอ็ม จี คันนี้นะฮะสภาพเฟี้ยวๆเอางี้ผมตั้งอยู่สามล้านหกแสนเก้าหมื่นบาทรถเพื่อนผมฝากขายผมเปิดแบบปิวๆสามล้านสี่แสนเก้าหมื่นบาทผมลงอยู่สามห้าเก้าด้วยสามหกเก้ารถสามห้าเก้าผมโปรโมชั่นเหลือสามล้านสี่แสนเก้าหมื่นบาทออกรถศูนย์บาทฟรีดาวน์ warranty ซ่อมศูนย์คุณหนึ่งปีเต็มไม่ว่าจะเป็นเครื่องเกียร์นะฮะซ่อมศูนย์เบนซ์ทั่วประเทศไทยขัดสีเคลือบแก้วสปาภายในสปาห้องเครื่องนะฮะอ่าให้คุณด้วยถ่ายของเหลวถ่ายน้ำมันเครื่องให้ด้วยอ่าสามล้านสี่แสนเก้าหมื่นบาทจัดไฟแนนซ์ได้เต็มอยู่ที่เครดิตของลูกค้าออกรถไม่ต้องใช้เงินดาวน์สักบาทจัดหนึ่งชั่วโมงรู้ผลนะคุณเครดิตดีถ้าคุณเครดิตแบบว่าสามารถตรวจเช็คได้ช้าหรืออ่อนกว่าหนึ่งวันลูกค้าเครดิตดีหนึ่งวันรับรถได้เลย อ่าเอาเด้ขอบคุณ Alpha X ด้วยนะฮะ นะฮะสามล้านสี่แสนเก้าหมื่นบาทราคาถูกที่สุดในตลาดไม่มีอีกแล้วถูกที่สุดในตลาดสามล้านสี่แสนเก้าหมื่นบาท เอ เอ็ม จี แพ็กเกจไมล์หกหมื่นโลภายในส้มขับโคตรเท่โคตรหรูนะฮะคันนี้สามล้านสี่แสนเก้าหมื่นบาท track pad ใช้ได้หมดรถผมใช้งานอยู่ด้วยผมขับเล่นอยู่ด้วยนะคันนี้ได้หลังคาซันรูฟเป็นหลังคาแก้วเลยนะโคตรเฟี้ยว เอ เอ็ม จี แพ็กเกจทั้งคันออกห้างหกล้านนะฮะห้าล้านกว่าเกือบหกล้านดีเซลขับสบายๆประหยัดน้ำมันในช่วงนี้นะฮะ นะฮะ อ่าหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าท่านครับลุยกันต่อนะฮะสวัสดีพี่สัญญาด้วยผมแอบ follow ไปนะฮะสวัสดีพี่สัญญาด้วยแอบ follow ไปด้วยเห็นมีรถสวยๆอยู่เยอะนะฮะไว้มีโอกาสจะขอเป็นลูกค้าหนึ่งคนแล้วกันพี่สัญญานะฮะอ่ะ Subaru อาร์ วัน ครับรถแปลกทางของ สามร้อย Garagelife Showroom รถออกห้าง เอส อี ซี ครับราคา ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นครับรถสะสมนะคันนี้อ่ะมาคันนี้ครับ เบนซ์ เอ สองห้าศูนย์ ครับคันนี้ท่อ Altmetric ครับกองคาร์บอนของแต่ง สองแสน ฮะคันนี้ราคา เก้าแสน เท่าไหร่นะ เก้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเอาไป แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทครับจัดไฟแนนซ์ได้ แปดแสน บาท จัดไฟแนนซ์ได้ แปดแสน เอ เอ็ม จี แพ็กเกจล้อ เอ เอ็ม จี ภายในสวยนะฮะเป็น Alcantara เบาะผสมเบาะหนัง belt แดงคันนี้ถ้อยเสีย Altmetric เบิกห้างแสนบาทนะฮะแล้วก็มีการตกแต่งของอีกเยอะแยะเลยครับอ่าเรามาลุยกันนะฮะแปดเก้าเก้าพอ แปดเก้าเก้าพอฮะ อ่ะแต่ถ้าใครอยากได้ rare item หน่อย เรามี บี ยี่สิบห้า คู่กัน บี ยี่สิบห้า ฮะ บี ยี่สิบห้า บาบัตครับสองคันในไทยใบ certificate ครบราคาหนึ่งล้านเอางี้เอาไปหนึ่งล้านสองแสนเก้าหมื่นบาทพอจากล้านสามเก้าใช่ไหม
ใช่ครับ
เอาไปหนึ่งสองเก้าพอราคานี้หนึ่งสองเก้าพอครับไม่รวมเลขทะเบียนสองร้อย หนึ่งล้านสองแสนเก้าหมื่นบาทขายแบบเร็วๆปิวๆไม่มีอีกแล้วมีเพียงคันเดียวเท่านั้นมีเพียงคันเดียวเท่านั้น Limited Edition มันคือ เอ สองห้าศูนย์ ครับแต่คันนี้ Limited Edition เป็น บี ยี่สิบห้า โคตรเฟี้ยวใครอยากดูคันไหน inbox มาทีมเซลล์จัดให้จัดเต็มครับ inbox มาด่วนฮะด่วนฮะเราให้ในราคาพิเศษสำหรับวันนี้วันเดียวเท่านั้นเราให้ในไลฟ์สดนี้เรามีกติกาครับโทรมาก่อนเดี๋ยวเราให้ราคาพิเศษใครอยากได้ราคาไหนทิ้งเบอร์มาคุยกันจบได้จบให้ครับอ่าในส่วนคันขวานี้มาเซราติสามสองทีหนึ่งล้านเก้าแสนเก้าบาทจัดไฟแนนซ์ได้เต็มครับจัดไฟแนนซ์ได้เต็มไม่ต้องดาวน์รถเฟอร์มาหนึ่งเดียวในประเทศไทยครับเหลืองแท้ครับ อ่ะคันนี้ บี เอ็ม บี เอ็ม ตั้งเท่าไหร่นะคันนี้ คันนี้โมเดิร์น แปดหกเก้า แปดหกเก้าครับถ้าใครซื้อวันนี้นะฮะถ้าใครซื้อวันนี้คันนี้แปดหกเก้าใช่ไหม แปดหกเก้าใช่ไหมแปดแสนห้า แปดแสนห้าไม้แปดหมื่นเบนซินถูกที่สุดในตลาดจัดไฟแนนซ์ได้แปดแสน จัดไฟแนนซ์ได้แปดแสนสีขาวเดิมจากโรงงานเป็นโมเดิร์นพิเศษภายในครีมโคตรสวยคันนี้ไม่มีติรับประกันทุกคันว่าไม่มีการชนหนักมีความจมน้ำตัดต่อและผิดกฎหมายนะผมยินดีซื้อคือคุณเต็มตามจำนวนที่คุณซื้อไปกับค่าเสียเวลากำหนดการคดีอีกสองแสนบาทจากราคาที่คุณซื้อไปครับ ซื้อที่เราไม่ต้องกลัวครับกูไม่มีการกอไม้ฮะ นะฮะไม้แม่งจริงเท่าไหร่เดี๋ยวจะมีประมูลรถดีกว่าสิ้นเดือนนี้จะมีประมูลรถเบนซ์อีไมล์เจ็ดแสนโล เอาดิกูทุนกูแสนก็บาทแสนห้าแสนหกไม่เป็นไร ห้าหมื่นกูก็ขายเดี๋ยวรอดูสิ้นเดือน นะฮะและประมูลเจ็ดไมล์เจ็ดแสนด้วยกูอยากจะรู้ว่าในตลาดรถตอนเนี้ยมีไมล์เจ็ดแสนไหม นะฮะ ไอ้เฮียกูซื้อมากูยังตกใจเลยไอ้เฮียกูนึกว่าไมล์ไมล์แสนเจ็ดไอ้สัตว์เอ้ยไมล์เจ็ดแสน นะฮะหัวเราะมีน้ำตาครับนะฮะสวัสดีนะฮะน้อง โอ้ยหายใจไม่ทันสวัสดีน้องๆด้วยนะฮะนี่
ร้อนร้อนอากาศมันร้อนฮะ
นะครับ นะครับมาเรามาเข้ามาครับ
สี่สองสองศูนย์ดี
ซี สองศูนย์ ดีเซล
ครับผม
ตั้งอยู่เท่าไหร่วะ
ล้านแปดเก้าครับ
หนึ่งแปดเก้าลดไปแสนหนึ่งนะ
หนึ่งเจ็ดเก้า
หนึ่งล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่นบาทรถฝากอยู่แล้วเฮียไม่ต้องมีอะไรเสียหายอยู่แล้วหนึ่งล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่นบาทจัดไฟแนนซ์เต็มครับออกรถศูนย์บาทจ่ายค่าประกันค่าจัดค่าโอนพอ warranty ซ่อมศูนย์หนึ่งปีเต็มเครื่องเกียร์นะฮะหนึ่งล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่นบาท ซี สองสองศูนย์ ดีเซลประหยัดน้ำมันไมล์เท่าไหร่ ไมล์ห้าหมื่นกว่าโลนะฮะรถศูนย์เบนซ์สวยกิฟใหม่กิฟนะฮะไอ้เหี้ยอย่างกับป้ายแดงกูบอกเลยนะฮะ
รถปีใหม่ด้วย
นะฮะหนึ่งล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่นบาทเท่านั้น นะครับสวยๆคันที่แบนแปดแสนห้า ทุนกูก็เก้าสิบแล้วขายแปดแสนห้าไม่เป็นไรถั่วขายถั่วมินิแดง
สีแดงอ่ะ
มินิแดง
แปดเก้าเก้า
แปดเก้าเก้า อันนี้เท่าไหร่ เจ็ดเก้าเก้าใช่ไหมเจ็ดเก้าเก้าดูในไลฟ์สดนี้นะครับเอาไลฟ์สดนี้มันยืนยันลบไปอีกสองหมื่น เจ็ดเจ็ดเก้า เจ็ดเจ็ดเก้าคันที่แมนคูเปอร์เอสรถฝากขายหายนะอยู่แล้วใครมาฝากกูขายหายนะหมด นะฮะ
ใช้ปากกาขายน้ำหมดนะ
ชุดแต่ง เจ ซี ดับเบิลยู รอบคัน นี่เบาะเล้าเบาะเล้าที่สอนชอบไปอ่ะ
อันอันนั้นอันนั้นเล้าเฉยๆ
อันนั้นเบาะเล้าสอนชอบไปนะฮะ เครื่องเสียงฮามานสีแดงแท้หลังคาแก้วออปชั่นเต็มกูขายแบบเต็นท์รถสะเทือนอ่ะ
อ่ะ ไม่ท็อปยังขายราคายังแพงกว่านี้
เออกูขายเกินได้นี่กูขายแปดแสนกว่าขอโทษลูกค้าทุกท่านด้วยนะมีต้นทุนครับไอ้เหี้ยนี่คันนี้ไม่มีต้นทุนชิบหายลูกค้ารับอยู่แล้ว นะฮะ นี่ E Coupe E Coupe สองร้อย facelift หลังคาแก้ว เอ็ม จี สีขาวเบาะดำ เบาะมีริ้วรอยเดี๋ยวเก็บให้ นะฮะและขายมี warranty ให้คุณหนึ่งปีเต็มเครื่องเกียร์นะฮะมี warranty ให้คุณหนึ่งปีเต็มหนึ่งล้านห้าแสนเก้าหมื่นบาทใช่ไหมไม่แสนสองไอ้เหี้ยก็ถูกแล้วเอาไปล้านห้าห้า จัดไฟแนนซ์ได้เต็มอยู่ที่เครดิตของลูกค้าหนึ่งล้านห้าแสนห้าหมื่นบาทสภาพนี้เลย สภาพนี้เดี๋ยวมี warranty ให้เก็บเบาะให้อ่าเก็บเบาะให้ที่ถลอกแต่ถ้าอยากได้เบาะแดงเพิ่ม สี่หมื่น ถ้าอยากได้เบาะแดงเพิ่ม สี่หมื่น นะฮะหนึ่งล้านห้าแสนห้าหมื่นบาทไม่ลดแล้วนะไม่ต้องเสือกโทรมาต่อนะไอ้เหี้ยขายถูกกว่าคนอื่นแล้วเวลามึงซื้อคนอื่นซื้อแพงได้ซื้อกูแม่งต่อยับเลยไอ้เก็บงานอย่างประดุด อย่างประดุดจ่ายเยอะกว่าคนอื่นอ่ะ นะฮะขอโทษด้วยผมแซวเล่นนะฮะอ่ะแต่เราขายเท่านี้จริงหนึ่งล้านห้าแสนห้าหมื่นบาทครับ หนึ่งล้านห้าแสนห้าหมื่นบาท facelift แท้จากโรงงานสภาพสวยจัดนะฮะมีเพียงคันเดียวเท่านั้น มีเพียงคันเดียวเท่านั้นฮะ นะฮะคันนี้มีเพียงคันเดียวเท่านั้นหนึ่งล้านห้าแสนห้าหมื่นบาทอ่ะ เอฟ ที แปดหก เอฟ ที บอกตั้งอยู่เท่าไหร่วะ
ล้านห้าเก้าครับ
ล้านห้าเก้าลดไปอีกสองหมื่น หนึ่งล้านห้าแสน เจ็ดหมื่นบาท นะฮะ หนึ่งล้านห้าแสนเจ็ดหมื่นบาท
ภายในอาคารทาร่าแดง
ไปในคาทาร่าชุดแต่งรอบคันเลย บี อาร์ แซด จองไปแล้วหนึ่งคันคุณด่วนนะราคานี้ไม่มีอีกแล้ว เอฟ ที แปดหก แล้วจะเป็นราคาที่ขึ้นเพราะว่ารถมันสามารถใช้ชีวิตประจำวันได้จริงเพราะรถเก้าสิบแม่งขับไม่ได้แล้วแม่งแพงแม่งแพงอีเหี้ยแล้วก็ขับไม่ได้คนก็เลยเริ่มมาขับแบบนี้กันครับอ่ะเราไปกันต่อฮะ เราไปกันต่อ ไปกันต่อนี่ครับ
โกกอฟ
โฟกกอฟครับ โฟกกอฟ ราคาเงินสดนะไม่ลดแล้วต่อให้มึงโทรมาคุยแค่ไหนกูไม่ลดแล้วห้าแสนห้า
ไม่ต้องต่อแล้ว
ตามสภาพไม่ต้องต่อแล้วไม่ใช่โทรมาไอ้เหี้ยลดให้อยู่แล้วลดอีกได้ไหมอะลดอีกได้ไหมอะลดให้อีกได้ไหมคือมันไม่ไหวแล้วเว้ย นะ ขอร้องเถอะนะครับห้าแสนห้าครับห้าแสนห้าถูกที่สุดในตลาดแล้วมึงไปหามาถูกกว่านี้มีป่ะ ไปหามาแล้วได้ของแบบนี้นะไม่มีแล้วห้าแสนห้าชุดแต่งอาทั้งคันครับ
แวนครับ
แวนเอสเตทครับเจ็ดเก้าเก้าไปเจ็ดแสนเจ็ดแล้วกัน เจ็ดแสนเจ็ดต้นทุนแม่งแปดแสนนะซ่อมอีกห้าหมื่นกว่าไม่เป็นไรผมขายเคลียร์สต็อกทิ้งครับเพราะว่าไม่ได้ขับเลย อี สามร้อย ใบเสร็จใบเสร็จในการ service สามแสนกว่า เฮ้ยคันนี้ไม่ใช่
ไม่ใช่คันที่ขายแล้วครับ
อ๋อคันนู้นนี่ว่ะ
คันแรก
ไอ้เฮียกูลงผิดนี่ว่ะคันเนี้ย ใช่ใช่คันนี้ไม่ใช่คนละคันกันลงรูปผิด ลงรูปผิดนะฮะ เอ๊ะคันเข้าใหม่คันนี้ เข้าใหม่คันนี้ฮะอ่ะซูมเลยรถคันนี้มีบิลใบ service ศูนย์นะฮะสามแสนบาท มีบิลไซ service ศูนย์สามแสนบาทนะฮะ มีบิลไซ service ศูนย์สามแสนบาทนะครับผมบอกเลยว่าโคตรคุ้มคันนี้ นะฮะ โคตรคุ้มอ่ะผมบอกเลยรถศูนย์ซ่อมช่วงล่างที่ศูนย์สองแสนกว่าเปลี่ยนอินเวอร์เตอร์มาแล้วมีบิลตีแบตให้อีกคุณหนึ่งปีหนึ่งปีกว่าๆเก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพันบาทครับ
ไม่ถึงล้าน
แล้วก็ ใช่คันนี้ก็ไอ้นี่ไปแล้วจองไปแล้ว
จองไปแล้วเรียบร้อย
เราไปดูได้ คันนี้แปดเก้าเก้า แปดเก้าเก้า ใช่ครับ มาเรารู้ตู่ครับ เก้าแปดเจ็ด พี ดี เค กำลังมาฮะ พอร์ตของแชมป์อย่างหล่อครับสวัสดีพี่จิรัตน์ครับขอบคุณนะฮะสองร้อยแปดสิบท่านขอคนละหนึ่งแชร์ลุยกันไปฮะลุยกันไปซีรีส์สี่ หนึ่งล้านแปดแสนเก้าหมื่นบาท บี อาร์ จองแล้วนะฮะแล้วก็ พี ยู ซี พี ยู ซี คันนี้ครับ พี ยู ซี อันนี้ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทครับคันเดียวในตลาดครับจองแล้วนะฮะมินิจองแล้วเดี๋ยวมีคันหนึ่ง แอล ซี ไอ เข้ามาสีขาวครับอยู่ประมาณ เก้าแสน ปลาย เก้าแสน ปลายนะฮะ เอ็ม จี แซด เอฟ ไฟฟ้า แปดเก้าเก้า ครับ แปดเก้าเก้า มินิคันนี้ดีกว่า ขายสภาพนี้เลยเบาะเย็บแล้วสีทำแล้ว สี่แสนห้าหมื่น พอใจปะ สี่แสนห้าหมื่น
เบาะทำใหม่หมดเลยนะ ภายในเย็บใหม่หมดเลยนะ
เอออ่ะดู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 สี่แสนห้าหมื่น สี่แสนห้าหมื่นครับ
นี่ดู
สี่แสนห้าหมื่น
เบาะหนังเพิ่งเอาใหม่เพิ่งลงมาใหม่เลย
เออสี่แสนห้าหมื่นครับ นะฮะ อ่ะประมาณนี้สำหรับใครที่สนใจนะนี่คันหนึ่ง ถ่ายตรงนี้แค่ตรงนี้พออย่าถ่ายมุมนี้อย่าถ่ายมุมนี้ถ่ายแค่นี้เดี๋ยวเขาเห็นรถสวยๆไม่เอา นะฮะรถบางคันยังไม่ได้อยากขายนะฮะอ่ะ Land Cruiser วี เอ็กซ์ เขาเรียก Cygnus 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 แอล เอ็กซ์ สี่เจ็ดศูนย์ครับแปดเก้าเก้า รถคันนี้ผมใช้เองอยู่เดี๋ยวรอดูคลิปครับ นะฮะก็ใครที่สนใจรถยนต์มือสองจาก สามร้อย Garagelife Showroom ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กดสั่นกระดิ่งให้ Channel YouTube ด้วยนะฮะและใครที่ดูอยู่นะฮะกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ในช่อง YouTube และ Facebook Fanpage พิมพ์ที่ Facebook นะฮะเข้าไปที่แฟนเพจครับ search สามร้อย underscore garagelife ครับนะฮะเข้ามาแล้วฝากกันดูด้วยสำหรับใครที่สนใจนะฮะติดต่อด่วนนะฮะสำหรับวันนี้ชั้นสามร้อยไปก่อนนะฮะเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ
อยากให้คุณมาลอง สามร้อย Garage Life จัดเต็มทุกขั้นตอนรับรองว่าถูกใจ ชื่อนี้ซิ่งแน่นอน สามร้อย Garage Life คุณอยังมัวแต่มอง ลุยเลยไม่ต้องรอไม่ต้องรอ.